สวัสดีครับ พบกับสิงห์ชอบเที่ยวครับผม วันนี้เรามาเที่ยว แก่งกระจาน แต่ว่าก่อนแก่งกระจานเราจะไปไหว้พระไง แต่เราผ่านตลาดน้ำอัมพวาเลย แล้วก็มาอัมพวากันซะก่อน เดี๋ยวเราไปอัมพวากันครับผม ไปครับ ไปครับ เรานี่น่าจะเป็นทางเข้ามั้ง ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ตอนเช้ายังเงียบๆอยู่ครับ นี่ตอนประมาณ 9:10 ก็ยังดูเงียบๆอยู่ครับ ผมก็ไม่รู้จอดรถถูกรถผิดก็ไม่รู้ ไปเรื่อยเปื่อยครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในตลาดอัมพวาแล้วนะครับผมโหน้ำเยอะมากเลยครับ แต่ตอนนี้ แบบ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าตลาดก็ยังเปิดมายังไม่ เต็มที่แล้วเท่าไหร่แล้วก็มาชมวิวครับ นี่ เราลองขึ้นไปดูบนโหน้ำเยอะมากนะ นี่ครับ เนี่ยวิวนี้โอเคเลยครับ แต่น้ำนี่น้ำแดงจริง เมื่อวานผมยังดูข่าวว่าน้ำยังท่วมเลยนะดีนะเมื่อวันนี้มันลงแล้วอะ ดูครับผมก็เราก็ มาเก็บแล้วครับผม มาดูว่าให้รู้ให้เห็นว่าที่นี่ เป็นแบบไหนนี่ครับตลาดน้ำอัมพวาครับผม นี่ครับ มาก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ผมไม่ได้แวะอะไรแล้วครับเดี๋ยวจะไปวัดจุฬามณีต่อครับผม แล้วก็ถ้าไม่พลาดก็วัดบางกุ้งต่อครับ เดี๋ยวเราไปกันไปครับผม เราไปถึงแล้วครับเราใช้บริการ นั่งรถ ลานจอดรถจะอยู่ไกลสักหน่อยครับผม นี่ครับไปถึงวัด มาถึงนะครับวัดจุฬามณีวันนี้คนเยอะครับคึกคัก น่าจะพรุ่งนี้หวยออก ใช่ไหมแม่บ้าน พรุ่งนี้หวยออก นะครับเราก็ไปไหว้ ครับก่อนไหว้พระเรา ไหว้พระกันก่อน มาวัดนี้นะครับหิวเมื่อไหร่ก็แวะลงทานได้นะครับผมมีโรงทานอยู่ครับผม ตู้ATMก็พร้อมครับผม
กันนะครับทานฟรีนะครับ
ช่วงนี้แม่บ้านอยากทำบุญครับ
เรียนเชิญนะครับวันนี้มีผู้ใจบุญมานำอาหารมาให้ท่านทานนะครับ
ทำบุญกฐินต่อ
เรียนเชิญ
ช่วงนี้สายบุญหน่อยครับผม เราไม่ทำบุญเข้าวัดนานแล้ว สวยมากครับ นะครับเลยว่า พระ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ท้าวเวสสุวรรณโนอีกองค์หนึ่งครับผม เห็นไหมครับอยู่ทางด้านนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ กลับไปที่รถก่อนครับผม ตอนนี้กำลังเดินกลับครับ ทำบุญเสร็จก็ทีนี้ก็มีแต่ของกินแล้วครับ อยากจัดอะไรก็จัดเลยครับถ้าหิว
ได้ไหม
นะครับ เรามาถึงวัดบางกุ้งแล้วครับ อันนี้เหมือนจะเป็น
อันนี้เป็นค่าย
ค่าย สักอย่างเนี่ย เพราะว่ามันก็เขียนว่า ค่ายบางกุ้งนะครับผม อันนี้เป็น โบสถ์เก่านะครับดูครับ ต้นไม้ก็ขึ้นที่กลางโบสถ์เลยครับ ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในครับ นี่ครับ มาเที่ยวได้นะครับ ที่วัดบางกุ้งครับผม ดูครับ
ไปเอาทูบที่ลุง
ช่วงนี้เราก็จะเน้นทำบุญหน่อยครับ เพราะแม่บ้านอยากทำบุญครับ นี่ครับ หลวงพ่อนินมณีครับผมด้านนี้ ครับองค์ท่านสวยมากครับผม เดี๋ยวเราไปอีกวัดหนึ่งครับผม วัด ถ้ำเขาย้อย ไปกันครับ เรามาถึงแล้วครับ วัดถ้ำเขาย้อย นะครับ นี่ครับป้าย เดี๋ยวลองไปดูภายในกันครับว่า จะสวยขนาดไหนครับผม แต่ครับเราเดินไปข้างในครับผม ลิงเจ้าถิ่นนำทางครับ เดิน เราต้องเอารองเท้ามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม
มีผ้ากันลิง
ใช่ นี่ครับเอารองเท้าเก็บไว้ในความปลอดภัยครับผม เก็บไว้ตรงนี้นะ เข้ามาแล้วเจอพระนอนกันนะครับผม เดินใช่ครับข้างในนี่เย็นนะครับ
เย็นอ่ะ
เย็นเนาะ นะครับ เราก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับเพราะเราก็ไม่รู้ อ๋อนี่เราพระพุทธบาท ทางลงถ้ำพระอู่ทองครับ ใช่ครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับหมดแต่ เหมือนจะมีฝนซึมๆมาครับให้แบบเฉอะแฉะนิดนึงต้องเดินระวังครับ เนี่ยพระอู่ทอง นี่ครับตักบาตรวันศุกร์ พระประจำวันเกิดครับ ก็ทำบุญครบแล้วครับ3วัดเดี๋ยวเราจะไปแก่งกระจานต่อครับผม ไปครับ เลยครับเพื่อนๆ กลางเขียวเลยทุ่งนาก็เขียว เขียวไปหมดเลย ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปครับผมที่จะไปที่กลางเต็นท์ครับ โรแมนติกฮิลรีสอร์ท
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
เห็นไหมครับสดชื่นนะครับผม เขียวๆจากตรงนี้ไปอีก45กิโลครับจะถึงที่พักครับผม นู่นพระทางด้านขวามือครับไม่รู้ว่าเห็นหรือกันหรือเปล่าแต่ก็ไม่เคยไปกันสักทีเหมือนกัน ไปครับมุ่งหน้าต่อครับ อีก33กิโลครับผม เราก็จะถึงที่พักแล้วโอ้โหดูครับเขียวเลยครับช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวแต่ไม่รู้วันนี้จะโดนฝนหรือเปล่า ภาวนาแค่หนาวพอครับอย่าโดนฝนเลย มันเฉอะแฉะครับผม ไปกันต่อครับ กางเต็นท์เสร็จปุ๊บฝนตกทันทีเลยครับผม วันนี้เราใช้โคชัว วันนี้เราลองครับวันนี้เรา น่าจะไม่เสาเสริมไม่น่าหักครับรอบนี้ วางแผนมาดี จริงๆนะ ยังไม่ได้ขนของหมดเลยครับตอนนี้ไม่มีร่มแล้ว เราก็ได้จุดแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศโดยรอบผมครึ้มๆคิดว่าน่าจะตกอีกแล้วผมว่าฝน บรรยากาศดีครับกลางคืนเดี๋ยวเราลุ้นเอาว่ามันจะเย็นไหม ดูลูกสาว ถ้าเดินมาสนามหญ้าในชอบถนัดนะเดินได้ทั้งวัน ดูครับดู บรรยากาศได้เลยนะครับผม นี่ครับผมก็มากับพี่ๆเขาอยู่บนนู้น ส่วนผมเองนอนอยู่ตรงนี้ครับ บรรยากาศด้านล่างก็จะประมาณนี้ครับ เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆ ที่พักที่ผมมาตรงนี้นะครับผมชิลมากเลยนะตรงริมน้ำเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่มีใครมาลงริมน้ำแล้ว อากาศน้ำตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้วผม ช่วงกลางคืนเนี่ยน้ำตรง น้ำแก่งเขาจะไม่ปล่อยนะครับผมมันก็จะลงไปเรื่อยๆแต่ดูครับบรรยากาศ ดูครับผม เดี๋ยวเราเดินไปตรงอันนี้กันแพ ดูครับ เป็นไงครับผม บรรยากาศรอบๆโอ้โห สวยนะ ดูสิ โอเคเลย ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะนอนนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับยามเช้าผมวันนี้อากาศเย็นนะเย็นสบายเลยเมื่อคืนก็นอนสบายเลย มันก็ติดเสียงแบบพี่เขาฉลองกันนิดหน่อยฮะแต่ถ้าแบบ ง่วงก็หลับเลยเย็นอากาศเย็นฮะ เย็นละ สบายสบาย นี่ก็เช้านี้ครับผม อากาศยังแบบดีอยู่เลยอ่ะ ก็กะว่าอีกสักพัก หาอะไรกิน เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ ผมจะทำกิจกรรมกลุ่มวันนี้ จะเข้ากลุ่มกับเขาก็ต้องร่วมกิจกรรมเขา วันนี้ก็จะถึงเวลาเล่นน้ำ อากาศดีมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ วันอาทิตย์ที่16 ตุลาคม ฝนฟ้ามาแล้ว แต่เราสบายครับเรามี ทาร์ปอยู่แล้ว ไม่น่าห่วงนั่งแบบชิลๆไปนู่นบ่ายโมงกว่าๆครับค่อยออก จากที่นี่ ก็เดี๋ยวรอไปเล่นน้ำกับพี่ๆเขา นี่ครับบรรยากาศรอบๆ แล้วด้านนั้นนะ พี่ๆเขาเหมาทั้งหลังเลยครับ ทางนู้น
กลัวตกลงไปแล้วหนูจับไม่ได้
เอายังเอายัง 1 2 3
ระวังเชือกถึงไม่เหยียบมันได้
นะ
อ่ะไปหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวหนูขอดูพี่สิงห์ก่อนพี่สิงห์อย่าเพิ่งปล่อยนะ
ก็จะปิดคลิปกันแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันครั้งใหม่ครับผมกับสิงห์ชอบเที่ยวดูว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนครับผม วันนี้สวัสดีครับ